ฝันเห็นตาลปัตรที่พระถือ หรือได้จับด้ามตาลปัตร ทายว่าจะได้รับชื่อเสียงในทางที่ดีงาม หรือได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงาน เลขเสี่ยงโชคลงทุน หนึ่งเก้า แปดเก้า แปดแปดเก้า แปดหนึ่งเก้า แปดหนึ่งศูนย์ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ